ถ้าคุณเป็น Celeb คุณจะให้ใครออกแบบเครื่องประดับให้ครับ แต่สำหรับบิยอนเซ่ แองเจลิน่าโจลี คิมคาร์ดิเชียน หรือแม้กระทั่งอานันต์อัมบานีทายาทของตระกูลอัมบานี หนึ่งในครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดของเอเชีย พวกเขาทั้งหมดได้เลือกนักออกแบบคนนี้ให้เป็นผู้รังสรรค์เครื่องประดับให้ครับ เธอคนนั้นก็คือลอเรนซ์ วาร์ดนักออกแบบเครื่องประดับที่สร้างจิวเวลรี่ให้กับ Celeb ระดับโลกมาแล้วมากมาย ครอบครัวของเธอทำธุรกิจค้าเพชรมานานหลายรุ่น ซึ่งตัวลอเรนกล่าวว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เข้ามาทำธุรกิจนี้ โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Vogue โดยงานช่วงแรกของเธอ เธอได้ทำงานผลิตแฟชั่นโชว์ขนาดใหญ่ แต่ด้วยงานแฟชั่นโชว์ขนาดใหญ่มีไม่ได้สม่ำเสมอ พ่อแม่ของเธอจึงให้ไปช่วยธุรกิจครอบครัว โดยเธอก็เริ่มจากทำงานเอกสาร ซึ่งในเวลาต่อมา เธอกลับสามารถขายเพชรขนาดใหญ่ถึง สิบ กะรัตได้ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของเธอ จากวงการแฟชั่นมาสู่เครื่องประดับระดับ high-end ลอเรนเริ่มสร้างเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์สไตล์เจ๋งๆและล้ำสมัยในระดับพรีเมียม และแรงบันดาลใจในการออกแบบเครื่องประดับของเธอ ก็มาจากคุณแม่ผู้ล่วงลับ ซึ่งก็มีสไตล์ที่เก๋และสร้างสรรค์ โดยคุณแม่ของเธอมีสไตล์แบบ effortless เรียบง่ายแต่สง่างาม ซึ่งสิ่งนี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวความคิดการออกแบบของลอเรนครับ ลอเรนมักจะออกแบบและเล่าเรื่องราวผ่านอัญมณี แต่ต้องเป็นอัญมณีแท้ที่มีคุณภาพระดับสูงเท่านั้น ซึ่งเธอก็จะเอาแรงบันดาลใจมาจากเอกลักษณ์ของผู้สวมใส่ครับ โดยดีไซน์ของเธอก็จะโดดเด่นด้วยดีไซน์แนวอวองการ์ดถือเป็นการออกแบบที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยจินตนาการที่ไม่มีขีดจำกัดของเธอครับ เธอจึงเริ่มเป็นที่จับตามองในวงการ โดยเฉพาะจากเดวิดโบวีศิลปินระดับตำนานชาวอังกฤษที่ขอให้เธอออกแบบแหวนหมั้นให้แฟนสาวของเขาอีมาน นางแบบระดับโลก โดยตัวแหวนจะใช้เพชรสีเหลือง Canary Yellow น้ำหนัก สิบสี่ กะรัต การออกแบบแหวนวงนี้นี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้ลอเรนแจ้งเกิดในวงการเครื่องประดับระดับโลกครั้งแรกครับ กลายเป็นดีไซเนอร์เครื่องประดับที่คนดังไว้วางใจ และยิ่งเฉพาะในการออกแบบแหวนหมั้นให้กับคนดังระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นคิมคาร์เดเชียน เลดี้กากาล้วนแล้วแต่สวมแหวนที่เธอออกแบบ ก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังขึ้นไปอีกครับ นั่นก็คือในปี สองพันสอง ฮาริเบลลี่ นักแสดงชื่อดังชาวอเมริกัน ได้ใส่เครื่องประดับของลอเรนเดินในงานพรมแดงทำให้ลอเรนเป็นที่จับตามองอย่างกว้างขวางครับ และนี่ก็ทำให้เหล่าคนดังมากมาย อยากได้เครื่องประดับที่ออกแบบจากฝีมือลอเรนอีกด้วยครับ นับตั้งแต่นั้นมาผลงานของลอเรนก็กลายเป็นสิ่งที่เห็นได้บ่อยในงานพรมแดง แล้วก็เป็นเครื่องประดับชิ้นโปรดของคนดังระดับโลกเช่นบิยอนเซ่ที่เคยสวมต่างหูเพชรหนัก เจ็ดสิบ กะรัตในงานแกรมมี่ หรือแองเจลิน่าโจลีก็ได้เคยสวมต่างหูมรกตโคลอมเบียที่น้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสิบห้ากะรัต หรือจะเป็นคิมคาร์เดเชียนกับสร้อยเพชรหนัก สองร้อยห้าสิบ กะรัตบนรันเวย์บาลองเซกากูตัว นอกจาก Celeb และดาราแล้ว ก็ยังมีทายาทตระกูลเศรษฐีอย่างอานันต์อัมบานีที่สวมเข็มกลัดสิงโตประดับเพชรน้ำหนักกว่า ห้าสิบ กะรัต The Lion Brooch ชิ้นนี้เปล่งประกายด้วยเพชรสีเหลือง Vivid Yellow Diamond มาพร้อมกับเพชรสีขาวที่น้ำหนักถึง ห้าสิบ กะรัตที่ห้อยอยู่ที่ปากสิงโต และดวงตาของสิงโตก็ทำมาจากมรกตครับ ซึ่งบนแท่นยืนสิงโตก็ประดับด้วยเพชรทรง Asscher Cut สีขาว สื่อถึงความมั่นคงและพื้นฐานที่แข็งแรง สวยงามมากๆครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติและผลงานของลอเรนซ์ วาร์ดซึ่งถือว่ามีอิทธิพล และก็ได้ยกระดับมาตรฐานของเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์อย่างแท้จริงครับลอเรนซ์ วาร์ดก็ถือว่าเป็นตำนานอีกคนในวงการจิวเวลรี่อย่างไม่ต้องสงสัยครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ